น่ารักดีพูดภาษาอังกฤษแหละก็เรียนอินเตอร์ก็เลยจะมีการพูดคุยกันที่แบบค่อนข้างจะธรรมชาติก็คุยกันแล้วเขาก็จีบผมตั้งแต่วันนั้นเลย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจีบพี่แมทเหรอ เดี๋ยวจีบพี่แมท
โอ้นานจนแบบ กี่ปีแล้วอ่ะต้องมี10 ปีขึ้นนะ
ตอนนั้นเดียอายุ18
ประมาณ 15-16 ปีที่แล้วนะครับผมเป็นพิธีกร นี่เป็นนักร้อง
นักร้อง
เด็กใหม่ มาพร้อมซิงเกิลแรกในชีวิตแล้วก็ได้เจอกันในนั้นแหละครับเจอปั๊บก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ น่าสนใจครับเพราะว่าอายุน้อยมากแล้วก็ <laughs> น่ารักดีพูดภาษาอังกฤษแหละก็เรียนอินเตอร์ก็เลยจะมีการพูดคุยกันที่แบบค่อนข้างจะธรรมชาติก็คุยกันแล้วเขาก็จีบผมตั้งแต่วันนั้นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจีบพี่แมทเหรอ เดี๋ยวจีบพี่แมทยังไง
หรือเปล่า
เปล่า
อ๋อเหรอ
เราอยู่นิ่งๆของเรา
หรือว่าจีบแบบเนียนๆหรือเปล่าว่า
เขาไม่ได้จีบเนียนๆแต่เราเป็นคนที่แบบว่า you attract to ไงคะเข้าใจใช่ไหม
เหรอ ด้วยความเป็นตัวเขาด้วยความเป็นมีความธรรมชาติที่เป็นเด็กแหละแล้วก็เป็นคนที่ คุยในเรื่องของ topic เดียวกันดูซีรีส์เหมือนกันมี interest ฟังเพลงคล้ายๆกันอะไรก็จะมีเรื่องที่เราสามารถคุยกันได้ตลอดเวลาก็ทำให้เราแบบค่อนข้างจะมี spark กัน ใช่ไหม spark ว่า spark วะเนี่ย
spark spark แล้วก็
ต้องใช่
อยู่ๆก็ มีวันหนึ่งที่มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาแล้วก็นั่งกินข้าวกับแม่ไปอยู่ชาบูหรือซุกี้ที่ไหนสักที่หนึ่งฮัลโหลนี่ลิเดียหรือเปล่าคือภาษาอังกฤษ Hey is this Lydia เลยก็บอกว่า ใช่ใครเหรอเขาบอกอ๋อ this is Matthew พี่แมทอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็บอกแมทธิวไหนเหมือนทำเหมือนไม่รู้จักเขาอะไรอย่างงี้เขาก็เลยยิ่งแบบ อะไรวะคือแบบไม่ทิ้งความแบบว่า
แทบจะวางหูตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เขาบอกอ๋อโอเค sorry แล้วก็ได้ว่าอ๋อพี่แมทพี่แมทโอเคที่เจอในรายการนั้นใช่ไหมอะไรอย่างนี้เขาก็อ๋อใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยคุยกันถ้าเป็น
ฟอร์มเยอะจริงๆก็
innocent ไว้ก่อนแต่จริงๆเราไม่ innocent
ถูกจากคนนี้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าอยากจะมี การแต่งงานอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเป็นผู้ชายสัก 90% น่ะ เริ่มคิดขึ้นมาคนนี้ตัวจริงแล้วนะที่จะทำให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์จริงๆขึ้นมาก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากแต่งงานคืออยากจะได้เขามาเป็นภรรยาก็เลยขอแต่งงานแล้ว
ก็ค่อยๆพัฒนาไปทีละแบบในทีละเรื่องราวในทีละ บทบาทนั้นของชีวิตจนกระทั่ง มีลูกเขาก็โชว์ให้เราได้เห็นว่า เขาก็ไม่ใช่เป็นแค่แบบคู่ชีวิต หรือเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่แต่เขาสามารถเป็นพ่อของลูกที่ดีได้ด้วยก็คือไม่อายไม่กลัว แล้วก็ พร้อมที่จะเรียนรู้ในการดูแลลูกเดียรู้สึกว่าเดียไม่เห็นบ่อยนักอะที่ผู้ชายที่เป็นพ่อจะแบบ เข้ามาแล้วก็อ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกคืนหรือว่าป้อนข้าวลูกหรือว่าจับลูกอาบน้ำพาลูกไปเที่ยวไหนมาไหนแค่2คน หรือนั่งสอนหนังสือลูกน้อยครั้งที่เราจะได้ยินหรือเห็นเรื่องแบบนี้ที่ผู้ชายเขาจะมาทำส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ที่ทำแต่เขาก็ช่วยเราเห็นว่า ถ้าไม่มีเราสักคนหนึ่งเนี่ยก็เขาก็เลี้ยงลูกของเขาได้คือเป็นพ่อที่ดีได้ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ได้ยินมาว่าบางคู่เจอคือความพอมีลูกแล้ว ความรู้สึกระหว่างสองคนนี้มันเปลี่ยน มันกลับกลายเป็นว่าไปโฟกัสที่ลูกซะเยอะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า เรารักลูกอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องไม่ลืมคนที่อยู่ตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่ต้องคอยกระตุ้นตัวเองเหมือนกันนะต้องกระชากตัวเองกลับมารู้สึกเฮ้ยลูกน่ารักแล้วแต่ว่าไอ้คนนี้ก็ยังน่ารักอยู่นะ
เราก็ยังน่ารักอยู่นะ
ยังสวยอยู่นะอะไรอย่างนี้เรื่องเดียก็เป็นคนที่ก็น่ารักจริงๆแหละแต่ว่าเขาเองก็ มีอะไรที่คอย นำมาเสนอแบบว่าใหม่ๆมาให้เรา
จริงเหรอคะสามี
รู้สึกหลงไหลอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
อ๋อใช่ไหม
<laughs> มีอันนี้มีจริงๆจากบางวันที่เราเหน็ดเหนื่อยมาหรือทำงานมาเยอะมันก็เครียดอยู่แล้วกลับบ้านมาเจอรอยยิ้มเจอแต่งตัวสวยๆเจอกลิ่นหอมๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบว่าไบรท์ขึ้นมานะไอ้ความเหนื่อยที่มันมีอยู่ความเครียดที่มันมีอยู่ในใจมันหายได้นะฮะกับความรู้สึกแบบนี้แล้วเดียเองก็เป็นคนที่แบบขยันหาอะไรมาทำให้ตัวเองแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นหรือว่า น่าสนใจขึ้นอยู่เรื่อยๆ
พี่แมทจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคนที่อยู่ใกล้ๆกันอะเราจะรู้ว่าแบบกลิ่นนี้มันคือกลิ่นที่ความ security ความปลอดภัยสิ่งเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยคือคนที่เราใกล้ชิดและรู้สึกแบบดีที่จะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ากลิ่นก็เป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตคู่
เอาง่ายๆว่าเราก็อยากจะอยู่ข้างๆคนที่กลิ่นหอมๆนะไม่อยากอยู่ข้างๆคนที่เหม็นๆก็เพราะฉะนั้น อะไรที่มันช่วยเราได้หรือว่าช่วยคนข้างๆเราได้ก็ ทำไปครับมันมีผลมาก